โอกาสของท่านมาถึงแล้วครับสำหรับใครที่อยากทำฟอนต์เป็นนะครับ และเป็นนักออกแบบอยู่แล้ว ตอนนี้ผมมีคอร์สคอร์สหนึ่งมานำเสนอครับ คอร์สคอร์สนี้ชื่อ FONTSELF and FontLab ปลดล็อกศักยภาพสร้างฟอนต์สร้างรายได้ไม่รู้จบ คอร์สคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับโปรแกรมในการสร้างฟอนต์โดยเฉพาะนะครับ ก็คือโปรแกรม FONTSELF และ FontLab นะครับ ซึ่ง สอง โปรแกรมนี้จะเป็น สอง โปรแกรมที่ ช่วยกันในการทำฟอนต์นะครับ ผมได้ย่อยข้อมูลวิธีการใช้งานโปรแกรมทั้ง สอง โปรแกรมนี้นะครับ เป็นบทเรียนมากกว่า ยี่สิบห้า บทเรียนให้ทุกคนได้เรียนรู้ผ่านคอร์สออนไลน์บนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถเรียนรู้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้นะครับ และผมได้ย่อยเทคนิคและวิธีการที่ผ่านการเรียนรู้ ลองผิดลองถูกมามากกว่า สิบ ปีนะครับ ไว้เป็นคอร์สคอร์สนี้ให้แล้วนะครับ ท่านจะได้เรียนรู้คีย์ลัด ต่างๆในการทำฟอนต์ให้ได้เร็วมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสร้างฟอนต์ครับ แล้วเจอกันภายในคอร์สครับ